ความรักนำทางชนะเสมอ ผมมีประสบการณ์จะเล่าให้ฟัง คนเป็นครูหรือพ่อแม่ทุกคน คงเคยถามลูกไหมว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร แน่นอนเด็กมักตอบความต้องการของตัวเองออกมา แต่มีสิ่งหนึ่งที่ลูกศิษย์ผมตอบไม่เหมือนกันมีอยู่สองแบบคือ อยากเป็นหมอหรือพยาบาลเพราะเงินเดือนเยอะๆเลี้ยงดูพ่อแม่ กับลูกศิษย์อีกคน คนนี้ตอบว่าอยากเป็นพยาบาล เพราะหนูสงสารคนแก่ หนูสงสารคนป่วย ทุกคนหนูรักคนป่วยหรือคนแก่ สรุปปัจจุบันลูกศิษย์ผมได้เติบโตไป คนที่รักคนอื่นไม่ได้รักเพราะเงิน ประสบความสำเร็จในอาชีพ เป็นพยาบาล ส่วนคนที่บอกอยากเป็นพยาบาลเพราะเงินเดือนดี คนนี้ไปไม่ถึงเป้าหมาย เพราะเขาไม่ได้รักพยาบาล หรือเพราะเขารักเงิน จึงออกงานและเปลี่ยนงานไปเรื่อยๆ พอไปหาเงินเยอะๆ จึงทุกข์อยู่กับเงินที่ได้รับ และไม่สำเร็จในอาชีพไหนเลย หากคุณทำงานหวังจะได้เงินเยอะๆ คุณจะเลิกและเปลี่ยนเวลาที่ยอดขายของคุณแย่ลงหรือน้อยลงหรือเจออุปสรรค หากคุณทำงานเพราะรักนำทาง อาชีพคุณจะยอดตกแค่ไหน คุณก็ไม่มีทางเปลี่ยนแปลง คุณจะแก้ปัญหาและผ่านมันไปได้เสมอนะครับ อุปมาคนรักลูก คุณไม่เคยเลี้ยงลูก คุณก็สามารถเลี้ยงลูกโตได้ เพราะคุณรักลูก เรียนรู้ไปกับลูก แก้ปัญหาไปกับลูก หากรักจริง หากรักจริงและรักผู้อื่น ไม่ได้รักตัวเอง สำเร็จแล้วเสมอ ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่ม ปลายทางจะสำเร็จไม่สำเร็จ มันไม่มีความหมาย อย่าไปให้ราคากับผลลัพธ์ เพราะว่ารักจึงทำ